นะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ เตรียมเช้าๆนะครับ ตัดหญ้า เต็มรถละนะครับ นี่ครับ แต่ว่าเราเหลือไว้นะครับ เหลือไว้ประมาณสักสองสามกอ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่านี่ครับ มี มีรังนกด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีไข่หรือเปล่า เฮ้ย มี ยังไม่มีไข่นะครับ รังเนี้ย นี่ครับ รังเขา อ่า พอดีเกี่ยวรอบๆแล้วนะครับ กำลังจะเกี่ยวตรงนี้นะครับ เหลือบไปเห็นก่อน เขาเพิ่ง เพิ่งทำนะครับ นกทำนะ ไม่ใช่ผึ้งทำนะครับ นก อ่า หญ้ามันยังเขียวๆอยู่เลย เดี๋ยวสักพักหนึ่งเจ้าของเขาก็น่าจะมานะครับ ไป เดี๋ยวเหลือไว้ให้เขาอยู่นะครับ หญ้าเรานี่